โทวีรศักดิ์ศรีทองนะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม เมื่อวานนะครับทางผู้เกี่ยวข้องผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ทั้งหมดนะครับไปแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อวานโดยที่มีพี่น้องประชาชนหมู่ที่7ใครจะทำอะไรมีหน้าที่ยังไงสำหรับการดำเนินการในโครงการนี้ ก็ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ท่านพันตำรวจเอกประสิทธิ์ยอดทองนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจ
นะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.ท่านวุฒิศักดิ์ทองเกิดนะครับพี่สมหมายนะครับหลายๆท่านนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็อย่างที่ปลอดยาเสพติดนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้พูดคุยกับหลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประธานวันท่านน่าจะถูกจุดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เคยอยู่ของพีพีมา2 รอบแล้วนะครับ รอบแรกเนี่ย บาง
ผมชวุฒิ บัวทองกำนันอำเภอเมืองกระบี่ ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการยาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่ มีความสำคัญระดับชาตินะครับ แล้วก็ ซึ่ง ลำพัง เจ้าที่ฝ่ายรัฐหรือว่าคง จะเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ก็คงจะปล่อยให้ปัญหายาเสพติดนั้น อยู่ ปัญหา การติดเชื้อโควิด-19 เนี่ย ลดลงแล้วก็
ถ่ายภาพนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอก
มองหน้ามองมองเลยครับ ท่านรองครับ
เราเป็นลงน้ำหนักชัดเจนนะครับเมื่อวานท่าน เป็นฝ่ายภาพ
เดี๋ยวจะหันซ้ายมาที่ไหนครับ ซ้ายหันซ้ายหน่อย ซ้ายมือเลยครับ
ครับ
เดินไปเลย โอเค จับให้ยังสวยนะ
อย่างนี้ได้ทำไหม
หันซ้ายเลยครับครูครับ จะได้เห็นหน้า
นะครับ ก็ ทุกท่าน
บรรยากาศเงียบเชียบเลยนะ
เงียบเลย